ว้าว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  อุ๊ยแกงส้มเต็มที่เหรอคะ ดอกกุหลาบสีขาว
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ร้อนไหมคะมาพี่ช่วยซับมามามาโอ้ อ่ะห้าร้อย
โอ้
สุดฤทธิ์ราคาตรงนี้ข้างหน้าเลย
ครับผม
อ่ะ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 ทางจะเหนื่อยมากขอบคุณครับอ่ะ
ขอบคุณครับ
say hello กันอีกหนึ่งรอบนะคะเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ครับผม เหนื่อยครับแต่ว่าสนุกมากเลยฮะ
สนุกมากเลย
แล้วก็ เอาจริงนะไม่คิดว่าคนจะแน่นพื้นที่ขนาดนี้นะฮะ
ฮะ ไม่ไหม
ตอนแรกกะว่าถ้ามีเก้าอี้เหลือเนี่ยจะไปนั่งร้องข้าง
ค่ะ จะไปร้องข้างเลยเสียดายใช่ไหมคะ
เสียดายมันเต็มหมดเลย
มันเต็มอ่ะดูสิ
อ้าว ลุกเลยไม่ทันแล้วครับ ไม่ทันแล้วครับผม
เพลงจบพอดีละ
ไปเรียบร้อยแล้วครับ
เออนั่นน่ะสินะนะคะวันนี้ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมดีๆจาก Uniqlo จริง
ครับผม
อย่างแฟชั่นที่เห็นด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นคอลเลคชันใหม่ของปีนี้
ฮะ ครับผม
นะชอบญี่ปุ่นไหม
ชอบครับ
ระหว่างญี่ปุ่นนิวยอร์กชอบไปไหนมากกัน
โอ้ได้หมดเลยครับ
แหมวันนี้เรามีทั้งญี่ปุ่นทั้งนิวยอร์กมารวมกันที่เดียวเลย
อันนี้ก็เท่นะอันนี้ก็เท่นะอ่า
จะเป็นลายคาบุกิด้านนู้นจะเป็นศิลปะของนิวยอร์กแล้วก็ข้างหน้าเป็นดิสนีย์
ครับผม อ่า ครับผม
นะคะก็แวะไปชมกันได้เพราะวันนี้เนี่ยจากห้าร้อยเก้าสิบลดราคาเหลือสามร้อยเก้าสิบเท่านั้นเอง
วันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วย
ถูกต้องทีนี้อย่างที่บอกไปตั้งแต่เริ่มต้นวันนี้กิจกรรมของ
ฮะ ครับผม
UT The New Model T นะคะก็มีการจัด Exhibition ให้แฟนคลับเนี่ยได้มีโอกาสถ่ายรูปกับเสื้อผ้าแบรนด์ของ Uniqlo
อ่า
และโพสต์
อ่าโพส
นะคะเพื่อจะมารับเสื้อพร้อมลายเซ็นเดี๋ยวโชว์นิดนึง
แล้วเราจะได้เราจะได้เห็นรูปที่เขาโพสไหมครับ
นี่คือ เน่เน่ได้เห็นได้เห็นค่ะอ่า
เอ อผมรอดูอันนี้แหละ
ไม่แต่ไม่ได้เห็นที่นี่นะอยู่ในมือถือ
อ้าว โอ้
<laughs> นี่ก็จะมีลายเซ็นน้องแกงส้มเพิ่งเซ็นเมื่อกี้เห็นไหม
ใช่ครับผม
นี่นะนะคะก็จะมีห้าตัวนี้เดี๋ยวเราจะให้ในแบบลงมายืนข้างล่างนะคะเดี๋ยวประกาศชื่อผู้โชคดีแล้วรับข้างล่างได้เลย
ใช่ครับ ครับ ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันประกาศทั้งหมด
ครับ
ห้ารางวัล
ครับผม
ถ้าไม่อยู่ถือว่าสละสิทธิ์นะคะจริงก็น่าจะโชว์เนาะ
เออจริงๆน่าโชว์รูปเนาะ
เออ ใช่ไหมไม่ทันไง
ไม่ทันนะโอเค
คนแรกคนแรกอ่ะให้ให้เราก่อนเลย
คนแรกนะครับคุณ
อ่านยาก
ไอ พี เอส underscore หวังยี่สิบแปดนะครับผม
อ่ะอยู่ไหมคะ
อยู่ไหมครับ
แสดงตัวนิดนึง
ใช่คนที่ลุกไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับนั่นแหละครับไปแล้วครับเรียบร้อยครับอดครับผม
อ้าวถือว่าสละสิทธิ์ไหมคะ อ๋ออยู่นู่นอ่ะด้านนี้ค่ะ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
ข้างล่างค่ะ อ่ะคนจัดไปคนจัดไปค่ะ
โชคดีไปนะฮะต่อไปนะครับ
อ่า
The แต้วี
เออ
ฮะ
อยากเห็นรูปมากเลยอ่ะ
ฮะ จริงๆน่าจะโชว์รูปด้วยนะฮะ
อ๋อนั่นน่ะสิอยากโชว์รูปนะอ่ะท่านต่อไป
ต่อไปนะครับ มู เอช เค เอส ครับผม M O O H K S นะครับ
อยู่ไหมคะ
อยู่ไหมครับ
สามเอามาแล้วโอ้โห
โอ้ยังอยู่นะฮะ
ไม่มีใครสละสิทธิ์กันเลยนะคะ
ครับผม
อ่ะถัดไปค่ะถัดไป
ต่อไปนะครับคุณเอ่อก้อย underscore สมพรนะครับผม
อยู่ไหมคะ โชว์รูปด้วยนะคะ เปิดหน้าไอจีตัวเองไว้โชว์เลยนะคะ
อ่านะฮะ
เพราะทีมงานจะต้องดูด้วยนะคะ
ต่อไปนะครับ
อ่ะคนสุดท้ายละ
บี บี จังนะครับหนึ่งสองหกเก้าครับผม
ใช่ไหมอยู่ไหมคะ
อยู่ไหมครับ
ยกมือก่อนนะกรีดร้องมาก่อนอ๋ออยู่โน้นเชิญด้านหน้าเลย
นะครับบีบีจังมาแล้วครับผม
แสดงว่าอยู่ครบเนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่แอดคืนรายชื่อจะได้เช็คกันนะคะก็เมื่อสักครู่เป็นการประกาศรางวัลผู้โชคดี
อยู่ครบครับ ครับผม
ก็ได้ถ่ายรูปและโพสต์ไปนะคะก็กิจกรรมของเราเนี่ยก็จัดที่นี่เริ่มต้นเปิด
ฮะ
New Collection ใหม่ที่แรกที่ Centralworld นะคะในช็อปก็ชั้นสามนะขึ้นไปช้อปปิ้งกันได้และยังมีไปทั่วประเทศด้วย
ครับ อ่า
สี่ภาค
ติดตามให้ดีใช่ครับ
เราจะเอา exhibition ไปดูกันทั่วประเทศเลยนะคะก็เดี๋ยวอยากให้ Kangsom พูดถึง
ครับ
เทรนด์การแต่งตัวนิดนึงเออ
ครับผมก็
T-shirt T-shirt เอายูยูที
ครับผม คือผมว่าเรื่องการแต่งตัวเนี่ยเดี๋ยวนี้เด็กไทยวัยรุ่นไทยแต่งตัวกันแบบโอ้โหจี๊ดจ๊าดมากอยู่แล้ว
ใช่ไหมสีสันสดใส
ใช่ครับผมก็
เป็นเว
ก็นั่นแหละครับผมเชื่อว่ามีหลายลายให้คุณเลือกแล้วก็เลือกที่เป็นตัวเองเอาที่ตัวเองมีความสุขใส่แล้วสนุกไม่ต้องใส่ตามใครเอาที่ตัวเองสนุกที่ตัวเองมีความสุขครับผมจัดไปเลยครับ
ค่ะ แน่แล้วก็เนื้อผ้านิ่มๆจาก Uniqlo ก็รอคุณมาดูแลตัวเองกันอยู่นะมาเลือกกันได้นะคะวันนี้ก็ช่วงนี้อยากให้ฝากผลงานนิดนึง
ครับผม ครับผมก็ฝากกับผลงานละครนะครับผมที่ถ่ายทำอยู่นะครับเรื่อง
ค่ะ
Sorry I Love You นะครับผมคิดว่าปลายปีนี้ได้ดูแน่นอนแล้วก็ละครเวทีด้วยนะครับปลายปีนี้ได้ดูแน่นอนก็รายละเอียดยังไงเดี๋ยวติดตามกันให้ดีละกันครับผมฝากด้วยครับ
ครับผม อ่าฮะ ค่ะ นี่นะคะนี่ก็คือหนุ่มน้อยของเราในวันนี้ค่ะแขกรับเชิญของเราน้องแกงส้มเดอะสตาร์ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะเอาล่ะนะคะเดี๋ยวน้องต้องแวะถ่ายรูป
ขอบคุณครับ